สวัสดีครับคลิปที่ท่านเห็นอยู่นี่ครับเป็นคลิปของหลวงพ่อต้นกล้าดาวเรืองเกษตรล่ำซำนะครับ เกษตรล่ำซำพร้อมคำแนะนำดีๆตลอดเส้นทาง ชุดที่ท่านเห็นนี่ครับเป็นต้นกล้าที่ผมพร้อมจะจัดส่งนะครับ ตอนนี้ต้นกล้าดาวเรืองของเรานะครับแข็งแรงสมบูรณ์ดีนะครับ ที่ท่านเห็นอยู่นี่ครับเป็นสีทองส้มนะครับ เกรดพรีเมียมนะครับรหัส002นะครับ เหมาะสำหรับฤดูเริ่มต้นฤดูฝนช่วงนี้เลยนะครับ ทนร้อนด้วยทนฝนด้วยครับต้องเป็นล็อกโคเกรดพรีเมียมรหัส002ตัวนี้นะครับ ต้นกล้าที่อยู่ในโรงเพาะผมตอนนี้อายุ13วันแล้วนะครับ ก้านแดงนะครับเริ่มสวยรากเริ่มออกแล้วนะครับ ถ้าอายุได้ครบตามกำหนดเวลาเขาคืออายุประมาณ16วัน รากเขาก็จะสวยสดงดงามเลยทีเดียว อย่างเช่นตัวนี้ครับอันนี้คือต้นกล้าที่เขาสั่งไว้แล้วเขาจะมารับเองที่โรงเพาะผมนะครับอันนี้อายุได้16วันแล้วนะครับเนี่ยครับดูราก อายุ16วันจะสวยงามมากเนี่ยครับอายุ16วัน พี่เขาสั่งไว้5ถาดจะมารับวันนี้ครับ ที่เหลือก็จะเป็นออเดอร์ที่ผมจัดส่งไปเมื่อวาน กันหมดแล้วนะครับ สังเกตว่าต้นกล้าของโรงเพาะเรานะครับจะสวยเสมอกันหมดเลยเนี่ยครับ ตอนนี้ผมมีออเดอร์อยู่ในโรงเพาะอยู่ประมาณ 50,000 ต้นนะครับถ้าผู้ใดที่จะปลูกช่วงนี้นะครับจะออกดอกประมาณก่อนออกพรรษา ก่อนเข้าพรรษาเล็กน้อยนะครับรีบสั่งจองมาทันทีเลย ส่วนตัวนี้ครับเป็นต้นกล้าอายุเนี่ยห่างกันแค่วันเดียวนะครับ 14-15 วันเหมือนกันครับตัวนี้รากเริ่มออกมาเยอะกว่าฝั่งทางนี้แล้วนะครับอันนี้ก็คือต้นกล้าที่เขาสั่งจองไว้อีก2วันเขาจะมารับแล้วนะครับ ส่วนฝั่งทางนี้เป็น ต้นกล้าที่ผมจะจัดส่งทางบริษัทขนส่ง นะครับ ท่านผู้ใดที่ออเดอร์มานะครับก็ เตรียม พื้นที่ การปลูกให้ดีเลยนะครับ สั่งจองต้นกล้าดาวเรืองของเกษตรล่ำซำวันนี้นะครับ1ถาดมี288ต้นนะครับ ต้นละ1.50 บาทมีทั้ง2สีเลยนะครับตัวนี้เป็นสีเหลืองไข่หรือสีเหลืองดอกคูณนะครับ เขตภาคอีสานนะครับ เขตชลบุรีเขตจันทบุรีเนี่ยชอบสีเหลืองไข่มากจังหวัดกาฬสินธุ์มหาสารคามร้อยเอ็ดเนี่ยครับชอบสีเหลืองไข่มากนะครับเพราะฉะนั้นทั้งสีเหลืองไข่ทั้งสีทองส้มเรามีพร้อมจัดส่ง ภายใน 2-3 วันนี้ถ้าท่านผู้ใดนะครับออเดอร์มาณเวลานี้เลยนะครับ พร้อมจัดส่งทันทีนะครับเตรียมที่เตรียมทางเตรียมดินไว้ให้พร้อมนะครับ ปลูกตอนนี้ครับออกดอกก่อนวันเข้าพรรษาเล็กน้อยนะครับพอถึงเวลาช่วงเข้าพรรษานี้ดอกจะบานเต็มที่เลยก็จะได้รับราคาปังๆนะครับราคาดีๆเลยจาก ดอกดาวเรืองนะครับหลวงพ่อต้นกล้าดาวเรืองเกษตรล่ำซำของเรานะครับเป็นโรงเพาะปิดนะครับเพราะฉะนั้น โรคต่างๆที่เกิดจาก โรงเพาะเรานี่จะไม่มีเลยสังเกตว่า นี่ครับใบของผมนี่สวยนะครับใบแข็งแรง ต้นนี่แข็งมากเลยนะครับใบสวยมาก แต่ช่วงนี้นะครับเจอจากการขนส่งนะครับเพราะว่าอากาศข้างนอกนี่ค่อนข้างร้อนมาก บริษัทขนส่งที่เราจ้างเขาส่งไปเนี่ยเขาจะเป็นตู้ทึบนะจากการขนย้ายจากส่วนกลางไปที่จังหวัดของท่านเนี่ยจะเป็นตู้ทึบ เพราะฉะนั้นอากาศจะไม่ค่อยถ่ายเทเท่าไหร่นะครับเพราะฉะนั้นผมพยายามเน้นย้ำให้บริษัทขนส่งนะครับ พอถึงที่พยายามเปิดประตูไว้หน่อยนะครับให้อากาศเขาเข้ามาด้วยให้อากาศถ่ายเทหน่อย แล้วก็พยายามจัดส่งภายใน1วันนะครับ จากวันที่เราส่งไปถึง บริษัทขนส่งแล้ว ให้เขาพยายามจัดส่งให้ลูกค้าภายใน1วันนะครับ ถ้าเกิน3หรือ4วันเนี่ยต้นกล้าบางทีมันจะ มีความอ่อนแอนะครับ เพราะฉะนั้นท่านใดนะครับ ที่สั่งต้นกล้าจากหลวงพ่อต้นกล้าดาวเรืองเกษตรล่ำซำของเราไปนะครับ ไม่ต้องห่วงครับว่าต้นกล้าจะเสียหายนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าขนส่งเขาเกิดขัดข้องส่งช้า ถ้าเกิดต้นกล้ามันไปถึงท่านแล้วอ่อนแอถ่ายรูปส่งมาให้ผมดูเลย เรายินดีส่งใหม่ให้ท่านเลยนะครับ หรือเสียหายเท่าไหร่ก็จะชดใช้ตามที่เสียหายจริง ไม่ต้องห่วงครับเรื่องการขนส่ง บริษัทขนส่งเรานี่คือ เราดีลเอาไว้แล้วนะครับ ผมมี กำชับไว้เสมอนะครับ แล้วก็พยายาม ให้ทิปเด็ก ๆ ไว้ตลอดเวลาเลย เพราะฉะนั้นรีบเลยนะครับ ตอนนี้ผมมีอยู่ประมาณ 50,000 ต้นนะครับ ช่วงที่จะออกดอกก่อนวัน เข้าพรรษานี้นะครับ เพราะฉะนั้นท่านผู้ใดรีบสั่งจองเลยนะครับหลวงพ่อต้นกล้าดาวเรืองเกษตรล่ำซำทองส้มเหลืองไข่มีทั้ง2รายการเลย1ถาดมี288ต้นต้นละ1.50 บาท บริการส่งตรงถึงที่ถ้าท่านสั่งผมจำนวนมากนะครับ ผมกับทีมงานจะไปส่งท่านถึงหน้าบ้านเลย เอาละครับ รีบสั่งจองตามเบอร์ศัพท์ที่อยู่ด้านหน้าแล้วก็แอดไลน์หาเบอร์ผมได้ทันทีเลยนะครับหลวงพ่อต้นกล้าดาวเรืองเกษตรล่ำซำขอบคุณครับ